เปิดขึ้นมากับพี่น้องเอ้ย กำลังสิช่วยข้าวพี่น้อง กำลังสิช่วยข้าวกำลังข้าวกำลังสุกพี่น้องเอ้ย อายขึ้นทวนๆ เจ้าเพิ่นสิเฮ็ดกินหยังพี่น้องเมนูเป็นหยังพี่น้องเอ้ย หนาว พี่น้องเป็นลมหนาวไหมพี่น้องเอ้ย สิอาบน้ำได้หรือบ่
ใช่
สวย
บัวก็ได้เนาะ
ข้าวใหม่พี่น้อง ข้าวใหม่ข้าวใหม่ หอมห่วยๆพี่น้องข้าวจุนพูนพี่น้อง กินบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรา มาเผื่อไว้ สองคนกินหมดนี่ก็สิโพดดอก
บ่เบิดคือว่าบ่อิ่ม
บ่หมด
คือน้อยเดียวนะ
โธ่ถ้วยหนึ่งบ่ได้น่ะ ถ้วยบ่เต็ม กินได้หลายนะพี่น้อง มีอาหารดีบ่จึงกินข้าวหมด
ดีบ่ดีก็กินอยู่ซั่นแหล้วเขา บ้านเฮานอกจากเขาบ่มีหยังกินค่ะ
<coughs> แล้ว เป็นไอพี่น้องเป็นหวัด อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยโพดพี่น้อง
กิน
อยู่บ้านมีแต่ ตื่นมากินแต่ข้าวพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เฮ็ด ตื่นมากินกินแล้วนอนโอ้ยสบายโพดนะพี่น้อง ใบขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย ตำก่อนพี่น้องแต่ว่า แต่ลาวเราได้ตำพี่น้อง คนไทยเพิ่นบ่ตำดอก อ้อมขี้เหล็กเพิ่นอ้อมทั้งใบแม่นบ่ เห็นอ้อมทั้งใบแล้วคนไทยก็จะอ้อมอ้อมใส่กะทิพี่น้องเอ้ยก็จะอ้อม แต่เราน่ะอ้อมใส่ปลาแดก ในหม้อก็สิเป็นหมูพี่น้อง ใส่หมูพี่น้องกระดูกหมู ใบผักบัว
เอาเขียน
หม้อเรียบร้อยพี่น้อง อืม แปลงอ้อมผักเฉย ใส่กระดูกหมู จังน้อยไปแล้วพี่น้องจังสิเอามันข้นให้มันเอเล่พี่น้องเอ้ย บ่ให้มีน้ำจังซี่ น้ำยังหลายโพด มาเข้าขาน ไข่มดแดงพี่น้องไข่มดแดงใส่กระเทียมกัน
ใส่แต่ยังไม่สิอยากใส่เฮ้ย ยังใส่กระดูกหมู
ใส่กระดูกหมูบ่มีเนื้อ แอนกระดูกอย่างเดียว
นั่นแหละ ตำบ่ละเอียดปานใด กระดูกหมู
กระดูกล้วนๆ ที่มันไม่อยากดีนะ
เนาะกระดูกปากหมูหัวหมูพี่น้อง
หัวหมูปากมันตรงปากมันพี่น้องเอ้ย โค้งมันแม่นอิหยังวะเออนี่กะโหลกหมูเนาะ กะโหลกหมูพี่น้องเอ้ย
หัวหมูมันถือเลยล่ะ
เอากะโหลกมันต้องอย่างถึกเนาะพี่น้องมันมีแต่อัน กะโหลกซีนบ่มี กันหัวมันต้องมีซีนนำแน่ กระปางหมู อ่าพี่น้องว่าสิหยังกันดอกกระเดียแท้พี่น้อง กับหมูเด้อพี่น้องเนาะพี่น้อง
สรุปแล้วคือหัวหมูคือเก่าน่ะ
สรุปแล้วก็หัวหมูคือเก่า แต่ต่างจากมันสิมีซีนหรือบ่มีซีนนะพี่น้อง เออใส่หมกพริกน้ำบ่นี่
ไม่อ้อมเฮ้ยแกงกินเฮ้ย
อันนี้แกงเกินเนาะ
อืม ใส่ผักเบื่อ
กันออม กันออมบ่ใส่หมกพริกเนาะอันนี้แกง แกง
ใส่คือเก่าอ้อมแกงก็ใส่พริกคือเก่า อ้อมก็ใส่พริกแกงก็ใส่พริก มันสิจากต้มผักลวกผักจังสิบ่ใส่พริกนั่น
ใส่ปลาแดกเมื่อกี้นี่ปลาแดกแล้วก็ ใส่ข้าวเบื่อลงไปพี่น้องให้มันออก
เบื่อลงหน่อยหนึ่งบ่ใส่หลาย
ออกเหนียวๆจังหน่อย อ๋อตะเต็มหม้อใหญ่ กินหมดจ้ะบ่
บ่เบิดก็จงมากินจักสามมื้อนี่นะพี่น้องเนาะ อ่า
ผงนัวหนึ่งช้อนชา
ใส่บ่หลายเบาๆ
หนึ่งช้อนชาพี่น้องบ่หลายบ่
หนึ่งช้อนตวง หนึ่งช้อนตวง
หลายเติบ
ใส่บวงหนึ่งพี่น้องเอ้ย หน่อยหรือหลายกับบ่วงหนึ่งพอ จักแซ่บบ่แซ่บอยู่ในหันโลด อืม
ยอดผักบัวพี่น้อง
ใบผักบัว
หอมบัว ใบมันพี่น้องจะหอมห่วยๆเลย
ปกติถ้าเพิ่นมีหัวแห้งๆเพิ่นก็สิแกงสิหัวแห้งยามนี้บ่มีดอก
นั่นแหละแซ่บ แม่นแซ่บเลยหัวนะ มันสิ
ใส่อันใดก็แซ่บคือเก่ามันอยู่ที่การปรุงพี่
หอมแล้วพี่น้องหอมแล้วพี่น้อง แซ่บๆกันเด้อพี่น้อง จังหน่อยก็กินแล้วเราก็หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ สี่โมงแล้ว นี่พี่น้องใกล้ๆสีสันเป็นตาแซ่บพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง หอมใบขี้เหล็กพี่น้อง ใส่กระดูกหมู แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง อาหารจานเดียวพี่น้อง อาหารจานเดียว ออมผัก
สวัสดีพี่น้อง กินแกงขี้เหล็กน้ำกันพี่น้อง
โอ้โห
แซ่บแซ่บ
ว่าแต่พยายามให้แกงขี้เหล็ก
อ่ะก็ซื้อมันจังสี่เนาะ บังเอิญว่าเป็นคนตอแหลน่ะนะขี้เหล็กก็คือขี้เหล็ก
สบายดีพี่น้องกินข้าวแล้ว แรงพี่น้องทำกันได้พี่น้อง
แรกนี่ก็ไม่ได้ตกเขาแรง
อ่ะแรงคือข้าวแล้วเนาะเนาะ
แสบมือเลย
เอาเลย ออมใบขี้เหล็ก ออมใบขี้เหล็กมันจะออกคมๆพี่น้อง
นั่นนี่
คมๆนะ ผมแซ่บพี่น้อง ผมแต่ผมแซ่บ
ลูกชายคอยรับมือเลยก็เลยบ่มีผู้สอบ เฮ็ดแล้วเว้นกินเว้น อากาศหนาว อืมแซ่บเลยพี่น้อง
ก่อนน้ำพอใส่เสือน คือส่งข้าสั่นข้าสั่นอยู่ ก่อนน้ำเพื่อใส่ส่งข้าสั่นพี่น้องว่ะ อืมลวกพริกล้อใส่น้ำเนาะ เรื่องแซ่บ
ยังบ่แซ่บบ่นี่ แสดงว่าแซ่บอยู่นะมันพริกหมักพริกล้อหั่นเนาะ
แล้วก็
บ่มีหมักพริกล้อแล้วบ่แซ่บ
เดี๋ยวผมก็เอา อันนี้คือ หมูเด็ดเดียว ของลูกชายผมกิน
แม่ว่าบ่กินลูกชายรับ เสียงเพลงเนาะบ่เข้าบ่
ครับหมูหูกัน บ้าน มักม่วนครับ
เริ่มส่งละ
นะ ข้าวเต็มเต็มจ้ะ
อืม เขากับช่วยแม่แม่แกงกับแกงฮ้อน
มันจะนอนห้อน
ๆมันจะนอนฮ้อน
หวานยัง
ครับ พ่อแม่ยังไม่เห็นไหม
กินน้ำดัง น้ำห้อน
แหนให้พี่น้องเบิ่งหมดแล้ว เอ้ยหอน
ใบขี้เหล็กโบราณเนาะ มันจะกระดูก
อือฮึอือฮึอือฮึวะ มือ ลายแจ๊จะหักว่ะ ต้มแล้วมันรอด พอนั้นเจ้าอยากให้คอยใส่เบิดกระดูกหมู ใส่เบิดแห้งเป็นต้มหมู ไปฮะ
อยากจะมัก
เสียงดังบ่
<coughs> บ่อยากจะมักเนี่ย เอาไป
สมัครเริ่มกล่องสมัครเลยแล้วอยากสมัครกะค่ะ
มามันถึงไข่เขามันจะออกกระจาย
ยิ้มของลูกชายก่อนพี่น้อง นานนี่ฝนบ่ตกแซ่บอยู่
ขนาดคนนี่กินบ่ได้เนาะ
ขนาดฝนน่ะสม
มันจะออกสมๆพี่น้อง
แม่นอันนี้ผสม
ส่วนนั้นฮ้อนครับส่วนเย็นฮ้อนก่อน เราถึงอยู่บ่
บ่เคยถือสักอย่างดอกไปเบิ่งคักเลย
ส่วนนั้นฮ้อนเย็นก่อนเนาะพี่น้อง รอรอหัวจื้อ ส่วนเย็นฮ้อนเย็นก่อนพี่น้องโอ้ย มียังง่วงแห้งแซ่บ ไปนำ โอเค
บ่มีสิ น้ำกูมึงบ่อยากแซ่บซื้อตลาดก็บ่แซ่บ
มันแข็งเนาะ
คมจะตกเลย ตกลง ฮ่าพี่น้อง จะมันยังเป็นยังบัดนี้ ฮ้อน
ปล่อยขึ้นเพนฮ้อน
ว่าสิสดฮ้อนๆอยู่เย็นก้อนบ่
แม่นปล่อยบ่ฮ้อนจัง
คุณกินผู้เริ่มล้างดูใส่เบิดแห้งแบบว่ามันเย็น
ตกใจมาเลย ตอนนี้เคลียร์ไปก่อนนั่นกินไม่หรอก มันฮ้อนไม่หรอก
มันเป็นอะไรคือบ่กินอันนี้ มาเบิ่งสิกินให้เบิ่ง
มันฮ้อน
กินบ่ได้บ่
ไม่ มันฮ้อน นั่นหมูมันยังบ่มันเนาะ
อืม
แต่ปกติเลย มันแพ้กันบ่
บ่แพ้มันแหลกมันนะกระดูกมัน
มันคือมันเลยเนาะ
อืม
ไปก่อนพี่น้อง
อิ่มบ่อิ่ม
บ่ยินเนาะแต่ว่าไปก่อน มันเสียงมันดังเกิน
เพลง
มันจะเปิดเพลง
เพลงมันดังขึ้นดังขึ้นพี่น้อง
ตั้งแต่มันสิเข้าหรือบ่บ่ฮู้กันครับเนาะ
เขาดังบ่เนี่ย
ไปแล้วพี่น้องสำบายดีพี่น้อง